ไปเลย
สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้พาน้องๆ มาจับปลาครับ วันนี้สูบสระของผมเอง <laughs> เอ้าโชว์หน่อยไอ้ตัวใหญ่ครับผม โชว์เลยโชว์เลยเอ้ยแม่ โอ้ยน้องเทียนดูน้องเทียนดู
อภิชัย
เอาใส่หม้อเลย
อันนี้คุ้นมือเนี่ยจับทุกวัน
เนื้อ เอาที่แหลมจับไป
คนละ
โชว์แล้ว
ครับคนละครับ
เป็นไงครับครับบ้านๆครับผมสนุกสนาน ไป เดี๋ยวไปดูกับทีมนู้นครับทีมนู้นเขาทำอะไรกัน อ้นไหนโชว์หน่อยแล้วไม่ได้สักตัวเหรอปลาดุกระวังด้วยนะ อ้นตัวหนึ่ง
เฮ้ยมึงจะเพิ่งลุยกลางเหรอ
วันนี้เราเจอตัวป่วนสองตัวครับ เสื้อเหลืองกับเสื้อม่วง จับปลาไม่ได้สักตัว มันป่วนอย่างเดียว ก็กำลังแหวกน้ำก่อนครับ เฮ้ยได้ไหมฝั่งนู้นอ่ะ เฮ้ยน้องชายจากวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ครับ มันหนีเรียนมาจับปลาช่วยผมเลยครับสองคน น้องเบนซ์ครับช่างกลแล้วก็ ช่างกลด้วยสองคนเลย ถ้าใครเห็นถ้าเป็นอาจารย์ก็ดูด้วยนะครับ ติดรอติดศูนย์ก็ว่ากันไปครับสองคนนี้ เดี๋ยวเอาไก่ไปแลก เอาน้องอ้นได้อะไรไหน โอ้ยมาลุมเทิมเลยอ่ะ หักขาด้วยนะ
ใช่ไม่ตัวนึงยังใหญ่เลย
ใหญ่นี่ใช่นี่เลยอนาคอนดาเลย
นี่น้องอ้นสาธิตการจับปลาดุกนะครับ จับในที่มืด เคยจับแต่ปลาดุกตัวเอง นี่ได้ปลาดุกด้วยระวังด้วยนะ
ปั๊มคืนด้วย
เฮ้ยโชว์หน่อยเร็ว
ทางน้ำไหลอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ลุยเลย
เอาได้อะไรได้อะไร โอ้จับอย่างนั้นเหรอ ไหนโชว์ดิโชว์ดิ โอ้ ใส่ถังใส่ถังนู่น
ปั๊มปล่อยมาครับผมดิ
เอาเอ้ยใหญ่มาก
รถแบกรถ จับมา
จะไม่เป็นเลย
ใช่ใช่
เด็กเทคนิคครับ โดเรียนมาเพื่อจับปลา โอ้ยดูมันดูมันดูมันจับปลาดุก ได้ไหมครับได้ไหม ได้ไหมครับเฮ้ยสุดยอดเฮ้ยระวังด้วย
ไม่น่ามาทางนี้เลยว่ะ
กดหัวแรงๆกดหัวแรงๆ
เหม็น
เออ อย่างนั้นแหละถูกต้องวิธีการ โอ้ยคนนี้สุดยอดอะ
โอ้ยโดนแล้วกู ถึงสลองเลย ดอกหนึ่ง
โดนแล้วก็ลุกครับโดนไปแล้วครับหนึ่งคนครับ
ยังไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บก็ไม่เจ็บ
ไหนอยู่ไหม
มีข้ออ้างไม่ไปโรงเรียนใช่ไหม
เฮ้ยลุกโดนขาไปเลย
ปล่อยมึงปล่อยเลย
มาโอม
ปล่อยเลย
เอาถังมาใส่ปลาดุกเร็ว เอาน้องโอมโชว์หน่อยเร็ว
ทำบาป นี่ครับปลา เฮ้ย
ก็อย่าวิ่งอย่าวิ่ง โอ้ยคนนี้เล่นแต่ปลาดุกเลยอะ ยอดเลย เอ้าตัวใหม่เหรอ เฮ้ย
โอ้มันจะตาย
น้ำเหม็นน้ำเหม็น อ้าวที่แหลมได้ดุกเหรอ โอเควันนี้มีลาบ มาแล้วครับวัยรุ่นเทียน วันก่อนไปโชว์ทักษะที่หนองคายครับคนนี้
ทำไมแล้ว
เก่งคณิตมาก โอ้มาดูวิธีการจับปลาดุกแบบไอ้พวกนี้ มันจับที่หางได้ไงวะ
นี่จับหัวเลย
วัยรุ่นเทียนจับหัวเลย